สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมเป็ดเทศกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปติดตามชมในคลิปกันเลยครับ นี่นะครับวันนี้ผมก็ได้มารับจ้างเก็บข้าวโพดหักข้าวโพดของชาวบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้ระหว่างที่ช่วงพักกินข้าวเที่ยงผมก็ได้เจอกับเป็ดเทศจำนวนหนึ่งครับที่อยู่ในสวนก็ถามแล้วก็เป็นเป็ดของพี่ดาวนะครับ พี่ดาวคนที่กำลังให้อาหารนี้นะครับ แกก็เลี้ยงไว้อยู่ที่ประมาณเจ็ดตัวเห็นจะได้นะครับ นี่นะครับเป็ดเทศตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็สนใจที่อยากจะเลี้ยงบ้าง ก็เลยได้ถามพี่ดาว พี่ดาวบอกว่าแกซื้อมาตัวละร้อยบาทนะครับ แต่ตัวเล็กกว่านี้ตอนที่ซื้อตอนนี้ก็เลี้ยงมาได้เดือนหนึ่ง แล้วก็มีไข่บ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็ดเทศแต่ละตัวโอ้โห ตัวสวยๆ แล้วก็ตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับ ผมก็ได้ถามว่าเอาอะไรให้กิน พี่ดาวก็บอกว่าก็เอาพวกข้าวโพด พวกผัก หรือพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนหัวอาหารก็ไม่ค่อยได้ให้เท่าไหร่นะครับ แทบจะไม่ได้ให้เลยนะครับ แต่ผมดูแล้วเป็ดที่แกเลี้ยงโอ้โห แต่ละตัวนี้สวยๆ แล้วก็ตัวอ้วนตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เลยสนใจที่อยากจะมาเลี้ยงดูบ้าง ก็อยากจะลองเอาไปเลี้ยงที่สวนดูละครับ นี่นะครับ น่ารักไหมครับเพื่อนๆ เป็ดเทศนะครับ ตัวใหญ่ๆ ตัวอ้วนๆ ตัวสวยด้วยนะครับนี่สำหรับเป็ดเทศที่พี่ดาวเลี้ยงก็จะมีเป็นตัวผู้สามตัว ซึ่งตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ แล้วก็มีที่แกเลี้ยงก็มีตัวเมียอีกสี่ตัว ก็ทั้งตัวผู้และตัวเมียถ้าเลี้ยงด้วยกันมันก็จะผสมพันธุ์กันแล้วก็จะอ่ามีไข่นะครับ ตัวเมียก็จะมีไข่ออกมา ซึ่งไข่ของตัวเมียพี่ดาวบอกว่าจะใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เอาไว้กินด้วยแล้วก็จะเอาไว้ฟักให้แม่แม่เป็ดมาฟักเป็นตัวด้วยนะครับเอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็พามาชมความน่ารักของเจ้าเป็ดเทศ ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ